ค่ะแล้วเราก็จะมาต่อกันในข้อที่สามนะคะให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์นะคะโจทย์ข้อนี้นะคะอาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ คุณครูเคยบอกแล้วว่าการย่อโจทย์ปัญหานะคะคือ เมื่อนักเรียนอ่านแล้วนะคะจะต้องเข้าใจนะคะเป็นคำ เอ่อเขาเรียกว่ากระชับขึ้นนะคะให้นักเรียนดูในข้อที่ สามกันเลยนะคะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าโรงสีข้าวใช่ไหมคะนักเรียนโรงสีข้าวแห่งหนึ่งนะคะรับซื้อข้าวข้าวเปลือกนะคะหอมมะลินะคะมาสองร้อยสามสิบห้าตันนะคะเก้า แปดร้อยเก้าสิบกิโลกรัมนะคะเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้เป็นข้าวเปลือกนะคะนำมาสีนะคะเป็นข้าวสารนะนักเรียนนึกภาพนะคะตอนแรกเนี่ยมาเป็นข้าวเปลือกนะคะมีเปลือกสีเหลืองๆนะคะแล้วก็นำมาสีนะคะเป็นข้าวสารสีขาวๆเนี่ย เหลือ สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตันนะคะหกร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะคะที่เหลือเป็นแกลบนะคะอ่าเนี่ยจากการสีตรงนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น ข้าวสารนะคะส่วนที่ แยกจากเป็นข้าวสารก็จะเป็นแกลบนะคะแกลบอ่า เพราะฉะนั้นนะคะ โจทย์ถามว่าอะไรคะนักเรียนนะคะที่เหลือนะคะเป็นแกลบและปลายข้าวนะคะเท่าไรอ่านักเรียนดูตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ข้าวเปลือกนะคะข้าวเปลือกคือในข้าวเปลือกเนี่ยจะมีทั้งแกลบนะคะและข้าวสารนะคะซึ่งข้าวเปลือกเนี่ยสองร้อยสามสิบห้านะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแยกมาเป็นข้าวสารหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จะเหลือเป็นแกลบเท่าไรตรงนี้นะคะให้หาส่วนอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะหาส่วนต่างเพราะฉะนั้นการหาส่วนต่างให้นำมา ลบกันถูกต้องค่ะอย่าลืมใส่เครื่องหมายให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่าลบกันเหมือนเดิมนะคะหลักหน่วยก็ลบหลักหน่วยนะคะอ่าข้อนี้นะคะศูนย์ลบ ศูนย์นะคะศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์อ่าใส่ลงไปได้เลยนะคะหลักสิบ เก้าลบห้าต้องยืมไหมคะนักเรียน ไม่ต้องนะคะอ่าเก้าลบห้าเหลือ สี่นะคะหลักร้อยนะคะแปดลบหกก็เหลือ สอง ข้อนี้ดีมากเลยนะคะไม่มีการยืมอ่ะต่อมานะคะเรามาดูในหน่วยที่เป็นตันบ้างนะคะหลักหน่วยห้าลบหนึ่งเหลือ สี่ถูกต้องค่ะอ่าต่อมาในหลักสิบนะคะสามลบสี่ได้ไหมคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกแน่ไม่ได้นะคะสามต้องไปยืมสองเหลือหนึ่งนะคะลูก ไม่ใช่สามลบสี่แล้วเหลือหนึ่งนะคะอ่าสามลบสี่ไม่ได้ไปยืมหนึ่งอ่าไปยืมสองกลายเป็นสิบสามลบสี่ สิบสามลบสี่เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน อ่าเอาสี่ไว้ในใจนับต่อไปห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเหลือ เก้า นะคะอ่าส่วนในหลักร้อยนะคะหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์หมดไปคำตอบข้อนี้ได้มาแล้วไม่ยากเลยนะคะ คือ โรงสีนะคะจะได้แกลบและปลายข้าวเป็น เก้าสิบสี่ ตันนะคะ กับอีก สองร้อย สี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ถูกต้องนะคะ ตรงไหนที่คุณครูพูดไว้ไปนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปได้นะคะลูก ไปดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ รถบรรทุกคันหนึ่งนะคะ สามารถขนอ้อยได้สูงสุดเลย สิบห้า ตันนะคะ คนงานเนี่ยนะคะขนอ้อยขึ้นไปแล้ว แปด ตันกับอีก ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะคะรถบรรทุกของเรานะคะนี่ โอ้โหนะคะ เท่มาก อ่า อ่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ ในรถบรรทุกเนี้ยนะคะ สามารถที่จะบรรทุกได้ทั้งหมด สิบห้า ตันเลยนะคะ แต่คนงานเนี่ยขนใส่ไปแล้วนะคะ แปด ตัน กับอีก ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะอ่าโจทย์ถามว่าอะไร คนงานสามารถที่จะ ขนอ้อยขึ้นไปอีก เนี่ย เนี่ย สามารถตรงนี้เนี่ย หาตรงนี้อีกแล้วนะคะ คือส่วนอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ หาส่วนต่าง แปด ตันที่ยังไม่เต็มใช่ไหมคะ สามารถใส่ได้อีกเท่าไหร่ หาส่วนต่างต้องนำมา ลบกันถูกต้องค่ะ ใส่เครื่องหมายลบไว้ก่อนเลยนะคะ คราวนี้เรามาดู อ่ะ เลขสิบห้าใช่ไหมคะ สิบห้าคือตรงนี้คือ สิบห้า ตันนะลูก ไม่มีเศษเป็นกิโลกรัมนะคะ ส่วนแปดคือ แปด ตันกับอีก ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนอาจจะสังเกต เอ้ย ตรงนี้คือขีดอะไร ไม่ใช่เครื่องหมายลบนะคะ อ่ะ เมื่อลบกันนะคะ ศูนย์กิโลกรัมไม่สามารถที่จะลบ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมได้ ทำยังไง เหมือนเดิม บวกเกินให้ทด ลบไม่พอให้ขอยืมนะคะ กิโลกรัมบอกว่า ตันจ๋า ขอยืมหน่อยนะ จาก ห้า ตันจึงเหลือ สี่ ตันนะคะ ยืมมา หนึ่ง ตันได้กี่กิโลกรัมคะนักเรียน เหมือนเดิมเลย ถูกต้องค่ะ ยืมมา หนึ่ง ตันนะคะ ได้ หนึ่งพัน กิโลกรัม อ่า นะคะ อ่า คราวนี้ลบกันได้แล้วนะคะ อ่า แต่ว่านักเรียนก็จะงงอีก เอ๊ะ ศูนย์ลบเจ็ด บางคนบอกหนูไม่งงนะคะครู ศูนย์ลบเจ็ดได้ไหมคะนักเรียน อ่า ไม่ได้นะคะ อย่าหลงผิดหลงเชื่อไปนะคะ อ่า ดูเลย ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้ไปทำไงคะ ไปยืมศูนย์ที่อยู่หลักสิบ ศูนย์หลักสิบก็บอกว่าฉันก็ไม่มีค่าเหมือนเธอนั่นแหละ ไปยืมศูนย์ที่อยู่หลักร้อย ศูนย์ที่อยู่หลักร้อยก็บอกว่าฉันก็ศูนย์เหมือนกันนะคะ จึงทำไงคะ ไปยืมหนึ่งที่อยู่ในหลักพันนะคะ หนึ่งบอกว่าเอาไปเลย ถึงจะมีอยู่หนึ่งเดียวนะคะ ให้หมดเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ศูนย์ที่อยู่ในหลักร้อยจึงกลายเป็น สิบนะคะถูกต้องยืมหนึ่งได้สิบนะคะอ่าเมื่อศูนย์ที่อยู่หลักร้อยเป็นสิบศูนย์ที่อยู่หลักสิบก็ยืมได้แล้วนะคะเหลือ เก้านะคะศูนย์หลักสิบจึงกลายเป็นสิบอีกพอศูนย์หลักสิบกลายเป็นสิบแล้วศูนย์หลักหน่วยบอกว่าฉันยืมได้แล้วใช่ไหมนะคะศูนย์หลักสิบก็บอกว่าได้เลยอ่าฉันก็เหลือเก้าศูนย์หลักหน่วยจึงกลายเป็น สิบนะคะถูกต้องอ่าคราวนี้ลบกันได้แล้วนะคะหลักหน่วยลบหลักหน่วยนะคะสิบลบเจ็ดเหลือ สามนะคะต่อไปเก้าลบหกก็เหลือ สามนะคะต่อไปเก้าลบห้าก็เหลือ สี่นะคะบางคนบอกสวมอย่างนี้ไม่ได้นะคะอ่า หยอกหยอกนะคะอ่าหน่วยที่เป็นกิโลกรัมลบเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปหน่วยที่เป็นตันบ้างโอเคแน่นอน สี่ลบแปดไม่ได้นะคะจึงรวมกันกลายเป็นสิบสี่ลบแปดนะคะเอาแปดมาในใจนับต่อไปถึงสิบสี่ แปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน หกถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบนะคะคนงานสามารถนะคะขนอ้อยขึ้นรถบรรทุกเอ่อได้อีกนะคะ หกตันกับอีก สี่ร้อยสามสิบสามกิโลกรัมนะคะ